สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้สิพามากิน ลาบปลานิลนะครับผม ใส่กับน้ำต้มครับผม มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับผมได้เมนูลาบปลามื้อนี้ครับ ลงมือกันเลยครับผมนี่ครับ ลาบปลาผมไม่ได้ฟักนะครับผมที่เฮ็ดเป็น เป็นตอนแบบนี้เลยครับผม แซ่บคือกันครับนี่ครับ มัน ซดน้ำ ต้มมันห่อนครับ ไปตึกแฮอยู่ตลาดครับผม ได้มาตัวหนึ่ง ตัวห้องงามนี่แหละครับผม ตัวหนึ่งพอดีแซ่บเลย ต้มใส่น้ำบักนาวนะครับผมต้มส้มนะครับต้มยำหัว หัวปลานิล ครับผม มากินข้าวแลงนำกันครับผมแซ่บคือเก่านะครับ ครับ ต้นหอมนะครับ อืมเข้ากัน เข้ากันเป็นหยังต้มกับลาบ ออกรสส้มจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ลาบปลานิล เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืมออกห่อน ออกห่อนท้องเลย เจอไปหน่อยนึงครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับ นี่ครับ มีหัวข่านำ สูตรบ่ต้องฟักนะครับผมซอยคือจั่งเนื้อเฮานี่แหละครับ เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ อื้อหือ ครับหัวปลา บ่คาวครับ มีแต่คาวเดียวเบิดนะครับ ผมมักซดน้ำนะครับ น้ำมันร้อน มีตอนอยู่ครับ นี่ อืม แซ่บครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแน่เด้อครับผม ฝากเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ที่สนับสนุนและ support ผมนะครับ ขอบคุณเฟซบุ๊กที่สามารถสั่งได้ได้นะครับผม โอเคมื้อนี้พบพ้อกัน ประมาณนี้นะครับ ได้ลาบปลานิลนะครับกับต้มปลานิลนะครับผม แซ่บหลายกินบ่เบิดนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ